สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงบีมพิมพิชยากันนะครับ ที่ตอนนี้อย่างที่เราเห็นนะครับว่าเธอก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วดูจากฟอร์มของเธอตอนนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ายิ่งเล่นยิ่งเหมือนเธอได้ up skill ของตัวเองมาเรื่อยๆครับ อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับว่า 2 นัดที่ผ่านมานี้เธอสามารถทำ top score ครบเครื่องในทุก skill จริงๆครับ ซึ่งหลักๆของคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงการตบของบีมกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งสาวไทยที่ตอนนี้ต้องบอกเลยจริงๆครับว่า สามารถกระโดดตบได้สูงมากๆ แล้วก็ใส่หนักใส่เต็ม แล้วข้อมือของบีมคือสุดยอดอยู่แล้วครับ สามารถตบปังๆ ฝังๆ คมๆนะครับ ฝ่าบล็อกไปรัวๆเลยครับ การตบของบีมตอนนี้คือเชื่อใจได้เลยจริงๆครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นตบแล้วได้แต้มมีสูงมากๆเลยนะครับ ในขณะนี้ที่ก็เป็นที่น่าชื่นใจครับ ที่อีกหนึ่งผลผลิตของทีมชาติไทยของเรากำลังเติบโตได้อย่างคุณภาพขนาดนี้นะครับ อย่างบีมตอนนี้เธอก็กำลังอายุแค่ 24 ปีครับ ยังคงโลดเล่นในทีมชาติได้อีกหลายปี อย่างบีมเองก็เป็นรุ่นพี่บิ๋มแค่ 1 ปีเองนะครับสองสาวไทยของเราสองคนนี้จะกลายเป็นผู้เล่นแม่ทัพที่ยังคงอยู่ในขณะที่หลายๆ คนก็คงจะอำลาแล้วนะครับ ในอีกหลายปีข้างหน้า ก็ต้องขอชื่นชมในความมุ่งมั่นพยายามและก็ up skill ของสาวไทยครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ